สวัสดีครับ มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Simplus เป็นสินค้าราคาถูกล็อตใหม่จากจีนนะครับ เป็นเครื่องปิ้งและอุ่นขนมปังนะครับ ใช้ง่ายมาก ผมลองทดสอบมาแล้ว จริงๆเปิดแล้วก็ทดสอบมาแล้วเอามาแพ็คกล่องให้ดูว่าตอนที่เข้ามามายังไงนะครับสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับใบรับประกันเช่นเดิม แล้วก็มีข้อมูล User Manual สามารถสแกนดูได้ แต่ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ราคาเพียงประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นนะ มาแบบนี้เลย เขาจะมีตัวตะแกรงนะครับ ตะแกรงเอาไว้อุ่นขนมปัง เอาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมาแบบนี้เลยนะครับ อัดแน่นๆมาก็แน่นดีนะ มีโฟมประกบมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวเครื่องเป็นออกครีมเหลืองๆอ่อนๆนะครับ เกือบจะขาวเลยนะ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ เช็ดได้เงามาก แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนไว้ตรงนี้ Simplus นะครับ รูปทรงสวย แล้วก็ด้านนี้จะมีปุ่ม Defrost มี Reheat นะครับ ตัวนี้จะไฟแรงกว่า ตัวนี้จะไฟอ่อนกว่า เหมือนอุ่นอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มยกเลิก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจับเวลาวงกลมจับเวลาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ซึ่งตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการขนาดไหน ช่วงแรกๆอาจจะต้องกะเอาก่อนนะครับ ในการเริ่มต้นใช้งานก็กดมาให้ค้างเอาไว้ ปกติถ้าเสียบปลั๊กแล้วก็จะค้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ปรับเวลา แล้วก็กดปุ่มนะครับ ประมาณนี้ สายไฟให้มาขนาดความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวปลั๊กก็เป็นปลั๊กที่นิยมของเขาเลยนะครับ สามารถรับไฟได้ สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ อันนี้เป็นปลั๊กมาตรฐานของยี่ห้อ Simplus นะครับ จะเป็นทรงนี้นะ จะไม่ใช่ปลั๊กตรง แต่เป็นปลั๊ก เก้าสิบ องศานะครับ หัวปลั๊กค่อนข้างดูโอเค แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้จะเป็น อ๋อ ฝั่งนี้เป็นถาดครับ เป็นถาดสำหรับทิ้งเศษขนมปังที่หล่นออกมาตอนเราปิ้งขนมปัง ดูดีมาก โอเคมากเลย ตรงนี้มีถาดด้วย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไร ตอนแรกสงสัยเหมือนกันนะครับว่าคืออะไร เป็นถาดทิ้งขนมปังนี่เอง ส่วนเวลาที่เราจะอุ่นขนมปังนะครับ ก็จะต้องมีตะแกรงตรงนี้ด้วย ดันตะแกรงขึ้นมาแล้วก็วางแบบนี้นะครับ เอาขนมปังวางด้านบนกับด้านได้ตรงนี้นะครับ ในการเริ่มต้นใช้งานนะครับ ให้คุณดันคันโยกลงมา โอเค หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วคันโยกก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณเลือกเวลานะ คุณจะต้องปรับจูนก่อนว่าขนมปังที่คุณใช้แล้วก็เครื่องนี้มันเป็นความเร็วเท่าไหร่ คุณชอบประมาณไหน ช่วงแรกๆอาจจะต้องลองทดสอบและปรับจูนก่อนนะครับ ผมจะตั้งเวลาให้อยู่ที่ประมาณ สอง นาทีเนี่ยครับ ประมาณ สอง นาทีนะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่หมุนกลับ จะเป็นการบอกว่าให้เริ่มต้นที่ สอง นาทีเท่านั้น ตัวนี้ก็จะค้างอยู่แบบนี้แหละนะครับ แล้วให้คุณกดปุ่มนี้เป็นร้อนเร็วเป็น defrost นะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะร้อนน้อยหน่อยก็จะเป็นอุ่น ลองสังเกตดูด้านในครับ เนี่ยสองนาทีเขาก็จะปิ้งขนมปังไปแบบนี้นะครับ ช่วงแรกคุณต้องทดสอบก่อนว่าสองนาทีจะไหม้ไปหรือเปล่า หรือยังไม่พอ ก็ให้โน้ตเก็บเอาไว้ว่าเครื่องเนี้ยทำงานที่กี่นาทีกับความชอบของคุณนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะค้างอยู่แบบนี้แหละ ถึงเวลาสองนาทีเขาก็จะตัดเองนะครับ ตัวนี้เป็นการบอกเริ่มต้นว่าเราจะจับเวลาที่สองนาทีนะครับ จะไม่หมุนกลับ แต่ถ้าคุณพอแล้วโอเค ขนมปังดูแล้วโอเคนะครับ ก็ให้กด cancel แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งนาที ลองปิ้งขนมปังหนึ่งแผ่นนะครับ กดคันโยก หลังจากนั้นตั้งเวลาที่เลขหนึ่งครับ โอเค แล้วก็กดปุ่ม default ครับ รอสักครู่ ให้สังเกตดูนะครับ ช่วงแรกๆลองดูก่อนว่า เวลาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ บางทีขนมปังแผ่นบางแผ่นหนาไม่เหมือนกัน อาจจะร้อนแล้วก็เกรียมเร็วนะครับ เวลาอาจจะไม่เท่ากัน ตัวนี้ต้องแม่นๆ ช่วงแรกนะครับ โอเค ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วเด้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งนาทีจะพอไหม อ่า นี่นะครับ สวยงาม ถือว่าโอเคมากเลย แต่ตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ อาจจะต้องนานกว่านี้นิดหน่อย คุณก็ปรับเองนะครับ ลองสังเกตดู ปุ่มตัวแกนตรงนี้จะไม่หมุนนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม อาจจะปรับไปหนึ่งกว่าๆตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับจูนเองนะครับสำหรับการอุ่นขนมปังก็สามารถที่จะวางไว้ด้านบนแบบนี้ เพราะว่าความร้อนเนี่ยขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วบริเวณด้านบนนะครับ คุณก็สามารถที่จะเอาครัวซองหรือขนมปังมาวางด้านบนได้ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่มีหน้าเนี่ยครับ ขนมปังแบบครัวซองก็สามารถกลับไปกลับมาได้นะครับ เช่นเดียวกันคุณก็กดก้านลงมาแล้วก็ปรับเวลานิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาก็คือปุ่ม default ตรงนี้ค้างเอาไว้เลยนะครับ ความร้อนก็จะขึ้นมาอ่อนๆเบาๆไปเรื่อยๆนานๆนะครับ จริงๆก็ตามเวลาที่ตั้งไว้นี่แหละประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะตัดไฟอัตโนมัติเองนะครับ สามารถกลับด้านได้นะครับ ฟังก์ชันของเขาก็ค่อนข้างดีนะ ผมรู้สึกว่าใช้งานสะดวกดีแล้วก็ชอบสำหรับตัวเครื่องปิ้งขนมปัง Simplus ก็ออกแบบมาได้สวยดี ตัวสีออกเป็นเปลือกไข่นะครับ แต่ว่าก็จะสว่างกว่าออกโทนขาวมากกว่า แล้วก็มีสแตนเลสตรงนี้ให้ความรู้สึกว่าโอ้หรูสวยนะครับ เข้ากับครัวได้สวยดี ก็เสร็จแล้วครับ เมื่อสักครู่เด้งแล้วนะครับ โหมดการ reheat ของเราเรียบร้อย ตอนนี้ก็ตัวครัวซองด้านล่างร้อนแล้วนะครับ อาจจะต้องกลับนิดนึง แต่ตอนกลับต้องระวังด้วย เพราะว่าครัวซองตัวนี้มีหน้าช็อกโกแลตอาจจะทำให้ช็อกโกแลตละลายลงตัวเครื่องก็ได้นะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นก็มีเท่านี้ เราก็สามารถที่จะ ได้ของดีราคาถูกนะครับ ยี่ห้อ Simplus น่าสนใจ สำหรับถาดด้านล่างลองมาดูครับ ก็จะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยที่ต้องเททิ้งไม่ค่อยเยอะครับ ใช้ไปนานๆแล้วค่อยเททีเดียวก็ได้นะครับ ก็เอาข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ เอาสินค้าดีๆ สวยๆ มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นสินค้าที่เขาเพิ่งวางขายในท้องตลาด ค่อนข้างน่าใช้ แล้วก็ ดู ครบถ้วนสมบูรณ์กับเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อนี้ มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้งานนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็น เตาอบขนาดเล็ก เอาไว้อบขนมปังนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันต่อในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ